American Express หรือ AXP เป็นบริษัทบัตรเครดิตและบริการการเงินระดับโลก จุดเด่นคือแบรนด์แข็งแรง ฐานลูกค้าระดับพรีเมียม และมีโมเดลธุรกิจที่ได้ค่าธรรมเนียมบวกดอกเบี้ย จุดแข็ง ฐานลูกค้า High-End ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นกลุ่มรายได้สูง ทำให้มีความภักดีและใช้จ่ายสูง รายได้มั่นคง ได้ทั้งจากค่าธรรมเนียมสมาชิก ค่าธรรมเนียมร้านค้า และดอกเบี้ย งบการเงินแข็งแรง กำไรและกระแสเงินสดดี ปันผลสม่ำเสมอ Warning ความเสี่ยง พึ่งพาเศรษฐกิจสหรัฐและการใช้จ่ายของผู้บริโภค หากดอกเบี้ยสูงนาน อาจกดดันลูกหนี้บัตรเครดิต การแข่งขันจากวีซ่า มาสเตอร์การ์ด ฟินเทค Target เหมาะกับใคร นักลงทุนระยะยาวที่มองหาหุ้นเติบโตพร้อมจ่ายปันผล คนที่อยากถือหุ้นแบรนด์การเงินระดับโลก ไม่เหมาะกับสายเก็งกำไรระยะสั้น เพราะราคาขึ้นลงตามภาวะเศรษฐกิจ สรุปใจความสำคัญ AXP คือหุ้นการเงินที่แข็งแรง มีฐานลูกค้าพรีเมียม รายได้มั่นคง แต่ผันผวนตามเศรษฐกิจ Target เหมาะกับนักลงทุนระยะยาวที่ต้องการความมั่นคง บวกการเติบโตไปพร้อมกับเศรษฐกิจสหรัฐ